สามสอง
นี่คือช่วงไม่ช่วงพิเศษนั่นคือช่วง กล้องเขาไงขาน้องตาย มาใหม่มาใหม่ถ้าเกิดกล้องเขาหน่อยต้องไปยาโส
ไอ้เขากินข้าวใหญ่มาแท้
เอาดีแล้วตัว เรากล้องเขาหน่อยมากยากแม่
คือบอกเกลือมานำ
มันไม่ยากหรอกปั้นมือเจ้าของอ่ะปั้นไปปั้นมาเดี๋ยวมันก็เข้มเอง เขาว่าให้จกตรงกลางอย่างเดียว
เป็นหยัง
เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าจกตรงกลางเนี่ยเพราะว่าคนกินใจพอใจเมีย เป็นอย่าง
แกล้งเขา รูปหลังรูปหลัง มือมาได้เอาตีนดู
มือมาเศร้ากันวะ มือมาเศร้า